ดูนะครับ นั่นนะ ไหลอีกแล้วครับ ไปแล้วครับ เชือกวิ่งครับ ดูครับ ดูครับ ดูสายครับ ดูสายครับ สายวิ่งครับ ดูครับ ดูครับ ปล่อยไปครับ สายวิ่งนะครับ ไปครับ ไปวัดกันครับ ไปสับกัน สวนเลยแล้วกันครับ โดนไหม โดนไหม โอ้ เบาๆ โอ้ย คาย โธ่ น่าเสียดาย คายเฉย มันกินไปแล้วตัวหนึ่งอะเมื่อกี้ รีบไปหน่อยครับ ดูนะครับ นั่นนะ ไหลอีกแล้วครับ ไปครับ จะสุดสปูลครับ ไปครับ ไหลแล้วครับ นี่นะครับ ดูครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมครับ โอ้ ไปครับ วิ่งครับ วิ่งครับ ไปครับ ไปแล้วครับ ไปครับ ส่งที่ไหนก็เอาเลยนะครับ ไปครับ ไปแล้วครับ นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว วิ่งครับ โอ้โห คายครับ นี่ครับ จบเลยครับ วิ่งสักไกลครับ คายครับ มันกินยังไม่หมดนะครับ ดูครับ โอ้โห สองครั้งแล้วผมเนี่ย ดูดิ